สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวสำน้อยหมอยงอกอีกเที่ยนึงกันแล้วกันนะครับพี่น้อง
อืม
มื้อนี้กะสิพามาสแต็กตามรายการที่ขึ้นหน้าจอ ซุปเปอร์สแต็กสแต็กเลยแล้วกันนะครับมื้อนี้กะสแต็กตำบักหุ่ง
ก้อนนั่นน่ะมันยกนั่นน่ะ
เถียงนาคือเก่าแก้แค้นมื้อนั้นมันตายเบิด มื้อนี้เป็นๆเลยครับผม ปลาซิวเป็นคุเลยครับ ครับนี่ผักครับผักหน้าหญ้าเต็มมีหอดข้าวเหนียว
เฮ็ดจั่งใดใบไผ่
พื้นที่บ่อำนวยนะครับแต่ว่ามันนี่กินแบบฟิลนะครับ มันก็บ่มีหยังก็ทำนี่ล่ะนี่
เราน้องเด้งน้องเด้งย่างอยู่
เอาเต้นออกเบิดแล้วบัดนี้
จับ
กินได้บ่ล่ะ
แก่มันแก่มัน
แย่แย่เนี่ย
อ๋ออย่าอ๋อมันเต้นอย่าใส่บ่ต้องใส่หลาย
มันแก่มันเด้
โอ้
เอาไปอยู่อะ
สดกินสดกินโลด
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
แน่นๆเออ
เนาะ โอ้ย
น้ำคือบ่เบิดบัดนี้
หวานหวานขมขม
เอาน้ำออกมันปลามันมีอีกอยู่เด้ เอาน้ำขึ้นดีกว่าเนาะเออปลามันมีอยู่เด้
นี่ตัวเนาะ ปลาดุกมันดีอยู่ที่ใจเนาะ
ดิ
ต้องฝ่าสดตัว ว่ามันสึกแบบ
ว้ายหลังขึ้น
ลัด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 โอ้โอ้โอ้เนี่ยนะโอ้โอ้
หลังขึ้นนุ่มเลยวะ
ดูปลามันนี่ปลาใหญ่ปลา
ยอด
ไอ้หลังมันนุ่มหมดครับ
เอิ่นหัวปอดเพื่อดอก
โอ้โหเปิดตีขากันนะ
แล้วก็ปลาดุกนี่เหรอ คอยจะลงไปดูที่ไปจับห้ามนี่จับ
นี่ปลาดุกอีเลียวกูเหยียบอยู่นี่
ปลา ดูปลาเก็บ มันบ่เอาขึ้นอีกสิ
แล้วมันบ่กินแล้ว
มันบ่ขึ้นบ่
โอ้ยก็ทำนั่นก็งอม
อ๋อ
มันอยู่ในหินมันสิหน่อยปลาอยู่นี่คุณน่ะคุณแม่คุณน่ะ
ยศ
คุณน่ะ
เอาหิยิงเอาแล้วยิงรัดเอา
ในโกนนี่ก็สิมีอยู่นี่ บืนออกกับตัวสองตัวละ ปลาดุกไหม
ไม่สะใจไหม หวานจะปากเนาะ
มามาลูกมามามาเอายิงสอนเอา
นี่ปลาทุ่นนี่ปลา
คุมปลา
โอ้ยเอายากเลย
บ่เอามืองอมสองมือมันได้นี่
เขาสิเฮ็ดเอาหรอก มันบวกน้อยๆมันบ่ได้สิไปใส่เย็น
สุดยอดเลย
ไป
มันจะวิ่ง
อ้าวว่าอยู่
น้ำเขา
คือบอก คันมันเข้าอ่ะนะ กินนองเอา
นั่นนี่พุ่นนี่ปลากระไรพุ่นนี่พุ่นนี่โอ้ย
ตัวเดียวตัวเดียวก็เอา
ทั้งมานี่แล้ว
จับยกมาทางนี้ก็ได้ตัว
ยัง
โอ้บอกงี้ก็ว่าหันกันเลย
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่งยับยับขึ้น
น้ำยุ่งหัวกะโหลกนะปลา
เอานั่นขึ้นก่อนเบิ่งเบิ่ง เอาเอาบัดนี้นะพูดน่ะเอาบัดนี้
ตอนเอา นั่นดิลากมันจะตายมันยาก
ไปเลย
เอาว่าใช้ถังขาวไงสิ
วานได้เลย
ตัวตอนออก
เอาบัดนี้ ยังอยู่เด้
เอาน้องว่านี่
ฟาดกับงง
มีใส่ยัง มีใส่
สุดยอด
โอ้
กินข้าวน้องเลย
ไปแล้วลูกไปแล้ว
นี่
หลังเอ็ดหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาข้างหลัง ไง
เสียตีนกูเลยนี่ เหนียวตีนเนี่ยตีนนี่ตีน
มันก็
พูดตัวคนเอานั่นเอาใช่ไหม ลงอีกดิ
โอ้
เอาวิ่งแม่ตาเขาเอาวิ่งตาเขา
นี่หนัง
สีดินสีรองไปใส่ละเว้ยขึ้นนี่ละ
วางกินมือแล้วพอดูก่อน
เขาเอาแล้วล่ะปกติ เขาเอาแล้วเอาแต่ปลาใหญ่ๆนี่นะ
ยิงไม่ได้เลย
นี่นั่งอยู่ตัวป่าเลย
ทั้งโขกว่าท่านน่ะขวดอยู่ มันอันต้นอยู่น้ำไม้ไผ่นั่น
ยังมาท่าน ดูสดเลย
เดี๋ยวเอาปลาคอน้ำไปใส่หาดีเลย นั่งอยู่เด่น
เอาปลาคอยที่อยู่ที่ไหน อย่างนี้เลยแบบพี่ ฮะ ยิงบนลงหินเลย
จับข้อแม่สอบก็ดู
ครับ
ต้นปลาพี่น้อง
โอ้ย
ก็ปลาดุกตัวนี้ วางแล้วปลาดุกก็นั่นเด้อ
เต็มตีนมูมา คือหลังหนุ่มเลย หลังหนุ่มครับ
เต็มกับมือได้เนี่ย เต็มกับมือเลย
เอา
มันโดด
โอ้
โอ้ย
โอ้ยดีก็จับปาก
ไอ้ นี่ก็จับปากเก่ง
เออ
มึงจับมันได้อีกตัวอยู่
โอ้ยหลังนุ่มจริงๆเลย
วัดวัด
ปลาดุกเด้อปลาดุกเด้อ
พูดข้างหลังผมมาใส่แม่
นี่ใบไม้อยู่ไหน
มันอยู่ทำไมไม่พี่นะมันตรงนี้
มันอยู่น้ำใบไม้ว่าท่านเนี่ยขวดด้วยลูกใบไม้ว่าท่านเนี่ยขวดจักอันเนี่ย
นี่ก็จะมีเลย
เออสามตัว
พูดไปทั้งเครื่องสีบุญมันมาแต่
เก็บก็เก็บไป กินข้าวน้องก็แตกไป
ปากกับคิดจ้อเขาด้วย
นี่หา
หยุด
ทางนี้ไปก่อนนี่ นี่ก็จะมีเลยนี่ ปลาคอ ปลาคอปลาดุกนี่ บีบหาบ้างก่อน
โอ้ โอ้
หลังก็นุ่มเหมือนกันนะเนี่ย
ดีนะ ดี
ได้ครับ ว้ย ออกมาแล้วนะ
เออ
น้ำแก้ข้าวนั่น
วัดใช่ไหม ทำไมไทยมือวัดสิ
เอาหยัง
มา คุณ คุณ
ยิ้มที่นี่ เหยียบหัวมัน
เห็นไหม
ข้าวดีแท้เทวันเดียววัดขวดต้น
เดี๋ยวไปทางไหนเจียเขา
นี่
ไม่เปิดหลัง
โอ้โหเอาเบิดลูกเอาเบิด
หาหมองนี่กัน
เอาไปดี
บ่ไปฮะ
ขังมาขังมา
ไม่นี่ก็สิว่าหน่อย
ที่เขา
พี่
ไปมันแล่นออกไป
วันมูอยู่ไหนนั่นละนั่นละ
ไปหาทาง
ไม่
ตัวใหญ่นี่เนาะ เนี่ย โอ้ย
เอามาไม่หา
แค่ทางนั้น ทางนั้นไปหาผม
ปล่อยแม่เอ้ย
ออกมาเอาทางบ้านไปแล้ว
ต้องฟังมันไม่เหลือหินอะไรนี่หรอก หินตรงนี้
มันไปไหนไปอยู่
ฟัง
ไม่อยู่อยู่ตรงไหนเนี่ย
อ่ะ ทำสุดท้ายเด้อบ้านเนี่ย เอาหนึ่งเอาสอง แค่นั้นละสวัสดีครับ
เดี๋ยวนั่นเนาะ